ตัดผมสั้นใครว่าทำมวยผมไม่ได้ มาดูคลิปนี้เลย จะมาสอนมวยผม minimal 2ทรงสำหรับผมประบ่านะครับ ไปดูกันเลย ทรงแรกโจ้ทำเป็นแสกกลาง หรือใครจะแสกข้างก็ได้ครับ แบ่งปลายผมด้านหน้าและข้างหูไว้นิดนึงครับสำหรับผมด้านหลัง ให้รวบเป็นหางม้าแล้วมัดด้วยหนังยางให้แน่นเลย ฉีกผมออกนิดนึงเพื่อความเป็นธรรมชาติครับ ผมหางม้าด้านหลังให้แบ่งเป็น2ส่วน แล้วใช้หนังยางมัดเกือบถึงปลายผมแบบในคลิปนี้เลย ให้ใช้ผมช่อที่1พับเก็บขึ้นด้านบนครับ แล้วติดให้แน่นด้วยกิ๊บดำโจ้จะไม่เก็บปลายผมหมดนะครับ ตั้งใจให้มีปลายผมชี้ออกข้างๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วไปดูการเก็บผมอีกช่อหนึ่งกัน ผมส่วนนี้โจ้จะพับเก็บขึ้นด้านบนครับ ให้ปลายผมชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาเครื่องประดับมาติดนิดนึง เพิ่มความเก๋และ minimal ครับ เราก็จะได้มวยผมออกมาน่ารักแบบนี้เลย ส่วนการเก็บผมด้านหน้า ใช้มัสคาร่าเก็บลูกผมของมะลิครับ ใช้ตัวแปรงมัสคาร่าหวีที่ปลายผมด้านหลัง และเก็บลูกผมด้านบนด้วยนะครับ ปลายผมด้านหน้าก็หวีให้ทั่วก่อน จากนั้นค่อยๆเก็บปลายผม โจจะให้มีปลายผม2ช่อเล็กๆแบบนี้นะครับทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลย จะบอกว่ามัสคาร่าของมะลิตัวนี้ใช้ดีมากครับทุกคน คือเขาจะไม่ทิ้งคราบขาวเลยทุกคน ปลายผมก็อยู่ทรงแบบนี้เลย ทรงที่ 1 เป็นไงบ้างครับทุกคน น่ารักใช่ไหมครับ ไปต่อทรงที่ 2 กันเลย ทรงที่ 2ทำเป็นแสกข้างครับ ทรงนี้เหมาะสำหรับคนหน้าผากกว้าง เห็นไหมครับทุกคน ขนาดรื้อผมเปลี่ยนทรง มัสคาร่ามะลิก็ไม่ทิ้งคราบขาวเลยครับ ผมด้านหลังมัดเป็นหางม้าให้แน่นด้วยหนังยาง เสร็จแล้วมาเก็บผมด้านหน้าก่อน โดยใช้มัสคาร่าตัวเดิมเลยครับ โจจะทามัสคาร่าที่ผมด้านหน้าเยอะๆเลยครับเพราะโจต้องการความเรียบของผมด้านหน้า ค่อยๆหวีนะครับ ผมด้านหน้าก็จะเรียบแบบนี้เลย เสร็จแล้วเพิ่มความเก๋นิดนึง ให้เพื่อนๆหวีปลายผมเล็กๆมาปาดตรงด้านหน้าครับ หวีให้มีความโค้งนิดนึง ผมด้านหน้าเราก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วไปดูการเก็บมวยผมด้านหลังกัน ให้แหวกผมตรงกลางลงมา ใช้นิ้วมือแบ่งช่องนิดนึงครับ แล้วใช้ผมยัดจากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้เลยครับ ให้ปลายผมที่ชี้อยู่ด้านบน แล้วใช้หนังยางมัดตรงกลางผมให้แน่นเลย แค่นี้เราก็จะได้มวยผมแล้วครับทุกคนสำหรับลูกผมตรงมวยด้านล่าง ให้ใช้มาสคาร่ามารีเก็บได้เลยครับ เพิ่มความน่ารักด้วยการติดเครื่องประดับนิดนึง เป็นมุกไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กแบบนี้นะครับ
หรือติดเครื่องประดับตามชอบได้เลย
เสร็จแล้วก็มาหวีปลายผมด้านข้าง และเก็บรายละเอียดด้านหน้าอีกนิดนึงครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยทั้งสองทรง
ใครชอบทรงไหนบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ